ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็ตามมาทันแล้ว นี่บรรพบุรุษตัวน้อยเธอมาที่นี่ได้อย่างไรกันนะเสี่ยวอันอันพี่หกของหนูอยู่ไหนเหรอคะ เออ คือว่าความจริงแล้วพี่ชายคนนั้นนะพอเขาได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เป็นลมไปเลยนะคะ เออเออ เข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าหวานหวานเธออยู่ที่นี่เนอะ อย่าไปไหนเลย เพราะว่าด้านบนภูเขานะ่ะมีหินขนาดใหญ่ตกลงมา ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยเลยเนอะ นี่หวานหวาน ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่าหวานหวานนะแข็งแกร่งมากๆเลยล่ะ ถือขึ้นมา คว้างไป ว้า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มุ่งหน้าไปหาพี่หกกันเถอะนะคะ เออเนี่ยเนี่ยนี่นี่มันหินก้อนนี้ทำมาจากผ้าฝ้ายหรือเปล่า เอาหน้าอย่าเพิ่งตกใจ ตอนนี้พวกเรารีบไปหาบอสกันเถอะ นี่พี่อัน พี่ว่าบอสของพวกเราคงไม่ใช่ถูกหิน นี่แกพูดเรื่องไร้สาระอะไรของแกฮะ เสี่ยวอันอันไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ พี่หกนะ เขายังไม่ตายหรอก นี่พวกนายรีบดูนั่นสิ นั่นนะไม่ใช่เหล่าต้าของพวกเราอย่างนั้นเหรอ อ๋อพี่หกพี่ต้าชวน เอ้ยรีบเรียกคนมาช่วยเร็ว เหล่าต้า ทำไมถึงไม่มีสัญญาณในสถานที่แห่งนี้เลยล่ะ เหล่าต้า แย่แล้วต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆเลย อย่าเป็นอะไรนะลูกพี่ แล้วเข้ารีบไปโรงพยาบาล เออ เออฮะ ในที่สุดก็ฟื้นแล้วสินะลูกพี่ พี่หกคะ นี่หลอต้า ตอนแรกผมคิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพี่ซะอีกอะ พี่หกคะ ในที่สุดก็ตื่นแล้วสินะคะ เออฉันฉันเจ็บนะ เอาหน้าตอนนี้ฉันไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลหรอกนะ ต้องขอโทษจริงๆนะที่ทำให้พวกนายต้องกังวล อ่า พี่หกนะโง่ที่สุดเลยนะคะ เอานะตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องกลัวนะหวานหวาน มีอะไรหรือเปล่าหวานหวาน หนู หนูต้องการกระดาษทิชชู่เดี๋ยวนี้ ว่าแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงได้มาที่โรงพยาบาลได้กันล่ะ อ้าว นี่จำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ในระหว่างการแข่งขันฝนตกทำให้ภูเขาเนี่ยมันพังทลายลง แต่ต้องขอบคุณเหอหยุนชวนนะ ที่ทำให้ลูกพี่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ แล้วเกิดอะไรกับเหอหยุนชวน ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เออเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนะ ตอนนี้อยู่ที่